ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพลทหารราบที่ 15 ขออนุญาตสรุปผลการดำเนินงานและการประชาสัมพันธ์ ผ่านเพจสื่อออนไลน์ของกองพลทหารราบที่ 15 ประจำเดือนพฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันดังนี้ ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวนทั้งสิ้น 47 กิจกรรม มีผู้เข้าร่วมจำนวน 13,942 คน ได้แก่ แผนงานส่งเสริมและสนับสนุนสถาบันหลักของชาติจำนวน 6 กิจกรรม แผนงานการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชนจำนวน 15 กิจกรรม แผนงานการปฏิบัติการจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์จำนวน 3 กิจกรรม แผนงานตามความคิดริเริ่มตามที่กองทัพภาคที่ 4 ได้รับมอบหมายจำนวน 23 กิจกรรม แผนงานการส่งเสริมและสนับสนุนสถาบันหลักของชาติ กองพลทหารราบที่ 15 ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 ณ วัดตานีสโมสรพระอารามหลวง จังหวัดปัตตานี หน่วยขึ้นตรงกองพลทหารราบที่ 15 นำทหารกองประจำการ ร่วมรับชมการถ่ายทอดสด พิธีสวนสนาม และถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร ผ่านระบบถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย แผนงานการพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน ในห้วงที่ผ่านมาเน้นการประชาสัมพันธ์การฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/67 และการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติ โดยได้รับคัดเลือกลงเพจของกองทัพภาคที่ 4 จำนวน 37 ข่าว เพจกองทัพบกจำนวน 22 ข่าว สื่อภายนอกและสื่อโทรทัศน์ รวมทั้งเว็บไซต์ต่างๆ จำนวน 20 ข่าว การประชาสัมพันธ์ที่ได้รับความสนใจบนสื่อออนไลน์ คือ กองพันทหารช่างที่ 15 ติดตั้งสะพานแบริ่ง จากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้หลายพื้นที่เกิดอุทกภัยขั้นวิกฤต น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ถนนถูกตัดขาด หลายครอบครัวต้องประสบกับความยากลำบาก ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้ พลตรีเฉลิมพร ขำเขียว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส และพันโทถาปกรณ์ รางอิน ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 15 กองพลทหารราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย พร้อมกำลังพล ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสถานการณ์ผลกระทบ อันเนื่องมาจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส โดยนำกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พร้อมติดตั้งสะพานแบริ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิตประจำวัน หลังจากถนนเส้นทางหลักที่ใช้สัญจรไปมาในพื้นที่ของตำบลมาโมง และตำบลภูเขาทอง ถูกกระแสน้ำป่าไหลหลากและตัดขาดในช่วงอุทกภัยที่ผ่านมา ณ บ้านไอปูลง ตำบลมาโมง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส แผนงานตามความคิดริเริ่มตามที่ได้รับมอบหมายดำเนินการจัดทำวิดีทัศน์จากสถานการณ์ภัยพิบัติ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกำลังพลเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ปฏิบัติงานอย่าไม่ย่อท้อ
ในขณะที่หลายต่อหลายคนกำลังเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์ใดๆ และทำหน้าที่ที่เกินกว่าหน้าที่
เริ่มใหม่ อีกกี่ครั้งก็ยังไม่สาย ถ้าชีวิตคนเรา วันนี้ยังไม่ตายก็ต้องสู้ไป
ชะตา กำหนดเองไม่รอใครๆ เราต้องมีสักวัน ไม่หันหลังกลับไป ง่ายๆ
เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี โซ่รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัล
บทชีวิตแม่มันช่างหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ
กำความหวัง เทยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนเทอยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง
ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพลทหารราบที่ 15 ดำเนินการประชาสัมพันธ์จัดทำวิดีทัศน์ก้าวแรกสู่กองทัพบก ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงศักยภาพของทหารกองประจำการ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการให้ทหารกองประจำการอยากรับราชการต่อไป ดำเนินการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสิ้นจำนวน 122 โพสต์ มียอดการรับชมจำนวน 93,148 ครั้ง ซึ่งมีการนำเสนอเนื้อหากิจกรรม สถานการณ์ภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ การฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดจำนวน 63 โพสต์ การเทิดทูนสถาบันจำนวน 28 โพสต์ แผนงานตามความคิดริเริ่มตามที่ได้รับมอบหมายจำนวน 30 โพสต์ และการแพร่ภาพสดผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานจำนวน 1 โพสต์ ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพลทหารราบที่ 15 ขออนุญาตจบการบรรยายสรุป ขอบคุณค่ะ